การเลือกตั้งอบต.ไม่ใช่แค่สนามประลองความนิยม แต่มันคือสนามประลองความแม่นยำในข้อกฎหมายครับ คุณรู้ไหมว่า มีผู้สมัครจำนวนมากที่คะแนนนำโด่งมาชนะขาดลอย แต่สุดท้ายกลับไม่ได้นั่งเก้าอี้นายก เพราะเผลอไปทำผิดในสิ่งที่คิดว่าเป็นเรื่องปกติครับ วันนี้เราจะกางตำรากฎหมายและคำวินิจฉัยของศาลมาดู สิบ ข้อห้ามหาเสียงที่เป็นหลุมพรางมรณะของผู้สมัครอบต.โดยเฉพาะประเด็นที่มีการฟ้องร้องจนถึงขั้นแจกใบแดงมาแล้ว เริ่มกันที่กับดักแรกที่คนตกม้าตายเยอะที่สุดคือ หนึ่ง ห้ามให้เงิน และ สอง ห้ามสัญญาว่าจะให้ ลองดูตัวอย่าง กำนันแม้น กำนันแม้นเป็นอดีตกำนันลงสมัครนายกอบต.ไปร่วมงานศพลูกบ้านด้วยความเคยชินและอยากแสดงน้ำใจ แกก็ใส่ซองช่วยงานศพไป ห้าร้อย บาท และมอบพลหรีดในนามผู้สมัคร ผิดครับ นี่คือจุดตายที่ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง เคยมีคำพิพากษาไว้ชัดเจน การให้เงินช่วยงานประเพณีต่างๆ ในช่วงที่มีการประกาศให้มีการเลือกตั้ง ถือเป็นการจูงใจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง แม้จะเป็นประเพณี แต่ในช่วงเลือกตั้ง ห้ามเด็ดขาด กรณีศึกษาที่ศาลตัดสินบ่อยที่สุด คือเรื่องการใส่ซองงานศพหรืองานบวช คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกห้าหกสามทับสองห้าสี่สี่ ศาลมองว่าผู้สมัครย่อมรู้อยู่แล้วว่าการให้เงินจะมีผลต่อคะแนนนิยม จึงอ้างว่าเป็นประเพณีไม่ได้ในช่วงเลือกตั้ง คำแนะนำ หากผู้สมัครต้องไปงานศพจริงๆ ให้ไปช่วยงาน เช่น ยกของ เสิร์ฟน้ำ หรือไปไหว้ศพเฉยๆ โดยห้ามมอบเงินหรือสิ่งของเด็ดขาด รวมถึง สาม การให้ทรัพย์สิน เสื้อแจ็คเก็ตทีมงาน ถ้าแจกให้ทีมงานใส่หาเสียงทำได้ แต่ถ้าแจกให้ชาวบ้านใส่เชียร์ หรือแจกขันน้ำ แจกปฏิทินที่มีรูปตัวเอง ผิดทันที ศาลมองว่าทรัพย์สินเหล่านั้นคำนวณเป็นเงินได้ เป็นการซื้อเสียงทางอ้อมครับ มาต่อกันที่ข้อ สี่ ห้ามจัดเลี้ยง และ ห้า ห้ามจัดมหรสพ หลายคนคิดว่าแค่เลี้ยงน้ำพริกปลาทูทีมงานและชาวบ้านที่มาฟังปราศัยไม่น่าจะเป็นไร ระวังครับ กกต.วางแนววินิจฉัยไว้เข้มมาก น้ำดื่มแจกได้ แต่ต้องเป็นน้ำเปล่าขวดเล็กๆ พอประทังกระหาย แต่ถ้าเมื่อไหร่มีลาบหมู มีสุรา หรือจัดโต๊ะจีน แม้แต่โต๊ะเดียว เตรียมตัวโดนร้องเรียนได้เลย และข้อที่พลาดกันบ่อยคือ มหรสพ การเอรถแห่หาเสียงที่เปิดเพลงหาเสียงทำได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณจ้างวงดนตรีสด หรือมีกลองยาวแห่นำขบวนหาเสียง รำแก้บน หรือจัดฉายหนังกลางแปลง ศาลเคยตัดสินให้ใบแดงมาแล้ว เพราะถือเป็นการจูงใจด้วยความบันเทิง ยุค Social Media นำมาสู่ข้อห้ามที่ หก ห้ามหลอกลวงหรือใส่ร้าย การโพสต์ Facebook โจมตีคู่แข่งว่าคนนี้ขี้โกง เคยทุจริต โดยไม่มีหลักฐานยืนยัน หรือแม้แต่การหาเสียงเกินจริง เช่น สัญญาว่าจะแจกเงินเดือนผู้สูงอายุคนละ ห้าพัน บาท ซึ่งเกินอำนาจหน้าที่ของอบต กรณีแบบนี้ผิดนะครับ เพราะถือเป็นการหลอกลวงเพื่อให้ได้คะแนนเสียงครับ และสำหรับแชมป์เก่าต้องระวังข้อ เจ็ด ห้ามใช้ทรัพยากรของรัฐ นายกอบตคนเดิมจะเอารถหลวง น้ำมันหลวง หรือสั่งให้เจ้าหน้าที่อบตมาช่วยเดินแจกใบปลิวในเวลาราชการไม่ได้เด็ดขาด ผิดทั้งกฎหมายเลือกตั้ง และผิดวินัยเจ้าหน้าที่รัฐด้วย ข้อ แปด กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ สารวัตรกำนัน ถือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ต้องวางตัวเป็นกลางนะครับ การไปช่วยผู้สมัครหาเสียงไม่สามารถทำได้นะครับ อันนี้ต้องระวังมีความผิดทางวินัยได้ ข้อ เก้า ห้ามปิดป้ายในที่ห้าม ปิดทับป้ายจราจร ปิดขวางทางเดิน ปิดป้ายเกินกว่าจำนวนที่ประกาศไว้ อันนี้ผิดพรบความสะอาด โดนปรับ อาจส่งผลต่อภาพลักษณ์ หรือร้ายแรงกว่านั้น อาจผิดกฎหมายเลือกตั้งได้เลยนะครับ และข้อ สิบ ห้ามหาเสียงหลัง หกโมงเย็นก่อนวันเลือกตั้ง กฎเหล็ก คืนหมาหอน ห้ามแจกใบปลิว ห้ามโพสต์เชียร์หลัง หกโมงเย็นของวันก่อนเลือกตั้งเด็ดขาด ท่านผู้ฟังครับ เจตนาดีอย่างเดียวไม่พอสำหรับการเป็นนายกอบตครับ ต้องรู้กฎหมายด้วย หัวใจสำคัญคือ แข่งกันที่นโยบาย ไม่ใช่แข่งกันที่กระเป๋าตังค์ครับ ถ้าท่านไม่อยากให้เงินทองที่ลงไปต้องสูญเปล่า และไม่อยากเอาขาข้างหนึ่งไปแหย่ในตาราง งดใส่ซองทุกกรณีในช่วงประกาศให้มีการเลือกตั้งแล้วนะครับ ถ้าจำเป็นต้องไปงานให้ไปตัวเปล่า ไปช่วยแรง งดเลี้ยงอาหาร แม้แต่ข้าวกล่องก็ห้าม งดสัญญาในสิ่งที่ทำไม่ได้ เล่นตามกติกา ชนะอย่างสง่างาม แล้วท่านจะเป็นความภูมิใจของคนทั้งตำบลครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ